เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลุยเจ้า dungeon หาเงินกันอีกแล้วนี่เจ้าดัน85ตัวนี้เลยครับผมโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าดันตัวนี้มันเป็นดันแจมที่หาเงินได้ดีที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าลงเจ้าดันตัวนี้500รอบเนี่ยเราจะได้เงินสักเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมว่าเราไปดูรอบการลงดันกันก่อนดีกว่าเนี่ยเปิดมาที่เจ้า Achievement เหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ให้เลื่อนลงมานิดนึงเนี่ยครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยรอบการลงเนี่ยครับผมอยู่ที่ 1,365 รอบนะเดี๋ยวเราต้องบวกเข้าไปอีก500รอบเลยเนี่ยครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะมาดูรายละเอียดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก3เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาทเด้งที่1เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรี1แจกทุกชั่วโมงเด้งที่2เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมายเด้งที่3สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งต่อไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ8บาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ NC0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด35บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดู item drop กันก่อนเลยดีกว่านะครับโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็จะมี rune ประจำ dungeon ด้วยนะนั่นก็คือเจ้า rune Strength นั่นเองส่วนพวกชุดอาวุธเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นหินเจาะด้วยแต่ว่าดันเนี้ยจะขยับแล้วนะเจาะ low จะไม่มีแล้วนะครับแต่จะเป็นเจาะ medium แล้วก็เจาะแดงเลยท่านผู้ชมรวมไปถึงมอไซค์นะครับก็จะมี blue แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยคือ RW3 เพิ่มเข้ามาด้วยส่วนบอร์ดเนี่ยไม่มีแล้วนะครับและนอกจากนี้นะครับเขายังมีประดับในส่วนของแหวนคลีบวก2ด้วยและที่เหลือนอกจากนี้เนี่ยบอกเลยว่าขยะล้วนๆครับผมทีนี้ต่อมาในส่วนของ Cabal Badge กันบ้างดีกว่าโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นดันแรกเลยนะที่เราจะเริ่มได้เจ้า Cabal Badge ในการจบดันแต่ละรอบนะครับโดยการจบ1รอบเนี่ยจะได้อยู่1อันนะครับเอาเป็นว่ารายละเอียด dungeon เนี่ยก็จะประมาณนี้นี่แหละทีนี้เนี่ยผมว่าเราไปลุย dungeon 500รอบกันเลยดีกว่านะครับ Let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบ 500 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับไอเทมที่อยู่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการทั้งหมดที่เราได้มานั่นเองเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเกือบลืมมันยังมีของที่อยู่ในตลาดฝากขายด้วยเอาเป็นว่าก่อนที่ไปดูกันเนี่ยผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่เหมือนเดิมมาที่เจ้า Achievement นะครับ dungeon แล้วก็ อยู่ไหนเจ้าตัวนี้ตอนนี้เนี่ยรอบการลงก็กลายเป็น 1,865 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน status ที่เราได้มานะครับอ่ะเอาเป็นว่าอันที่ 3 เลยก็แล้วกันเนาะดูหน่อยซิได้ MP บวก 6 แต้มครับผมทีนี้เนี่ยต่อมาเรามาดู item drop กันบ้างดีกว่านะครับโดยโอ้โหบอกไว้ก่อนว่าได้หิน orb มาแบบโคตรเยอะเลยนะแต่ว่าเราจะเริ่มจากหินบวกก่อนดีกว่าได้บวกส้มเนี่ยทั้งหมด635 ก้อนนะครับแล้วก็บวกแดงเนี่ย374 ก้อนได้ rune ประจำ dungeon นะครับ rune strength เนี่ยมา 5 อันแล้วก็แหวน crit damage บวก2เนี่ยได้มา 2 วงเลยนะครับรวมไปถึงเจ้า Cabal Badge นะครับบอกไว้ก่อนว่าเจ้าดันตัวนี้เนี่ยลง 1 รอบได้ 1 อันนะเท่ากับว่าเราได้มา 500 ชิ้นนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาเรามาดูไอ้เจ้าหิน orb บ้างดีกว่า orb ฟ้าได้เท่าไหร่วะเนี่ยนับแป๊บ100 200แล้วก็300 371 ก้อนเนี่ยครับส่วน orb ม่วงเจ้า orb ม่วงเนี่ยครับ100 200 300 400 470 ก้อนและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีไอ้เจ้าแหวนบอสด้วยนี่ได้มา18 วงแล้วก็เจ้าดัน105นะครับอันนี้เนี่ยได้มา85 อันเลยนะครับโดยเริ่มจาก orb ม่วงก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เม็ดละ5 gem นะส่วนเจ้า orb ฟ้าเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เม็ดละ7 gem เลยนะครับทีนี้ต่อมาหินบวกส้มนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่7 gem นั่นเองนะผู้ชมส่วนเจ้าหินแดงเนี่ยตอนนี้ร่วงลงมาเหลือแค่เม็ดละ9 gem เท่านั้นนะครับทีนี้ rune ประจำ dungeon นะครับก็คือเจ้า rune strength เนี่ยตอนนี้อยู่ที่อันละ59 gem เลยนะและสำหรับเจ้าแหวน crit damage บวก2เนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมราคามึงเหลือวงละ400เองวะแต่ที่หนักกว่าเนี่ยก็คืออีเจ้าแหวนบอสดันตัวนี้เลยท่านผู้ชม oh my god เดี๋ยวนะ500รอบได้มา10กว่าวงแต่มึงเหลือวงละ9 gem เนี่ยนะและสุดท้ายนะครับก็คืออีเจ้า dungeon ตัวนี้เนี่ยแหละบอกไว้ก่อนว่ามันมี drop ในดัน85ด้วยนะซึ่งบอกเลยว่าได้มาเกือบ100อันเลยนะครับและราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อันละ25 gem เลยท่านผู้ชมทีนี้ต่อมาเนี่ยมาดู rate เงิน M กันบ้างดีกว่านะครับโดยตอนนี้เนาะราคาถูกสุดก็คือ 16,000นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คำนวณง่ายๆเอา 16,000นะครับตั้งไว้ก่อนแล้วก็มาหารกับเงิน M ที่เราจะได้นะครับก็คือ344เท่ากับว่า 1M ในเกมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 46.5 gem นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมาที่เจ้า Cabal Badge นะครับซึ่งอย่างที่บอกเนาะว่าเราได้มา500อันนะครับและตอนนี้นะ3อันเนี่ยแลกได้ 1M เท่ากับว่าเราเอา500นะครับเอาไปหารกับ3เสร็จแล้วก็เอาตัวเลขตรงนี้เนี่ยแหละไปคูณกับ rate เงิน M ที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยครับก็คือ 46.5 เท่ากับว่าเราจะได้เงินมาทั้งหมด 4,750 gem นะครับสำหรับเจ้า Cabal Badge 500 อันตรงนี้นะทีนี้เนี่ยต่อมาเรามาดูต้นทุนกันมากดีกว่านะครับโดยตอนนี้นะครับของ craft dungeon เนี่ยถูกสุดนะอยู่ที่อันละ 16 gem นะครับและในการ craft ดัน 1 อันเนี่ยใช้หิน stone 2 เม็ดนะครับก็คือ 200,000 นั่นเอง เท่ากับว่านะครับเราต้องเอา 46.5 เอามาหาร 10 ก่อนให้ได้หลักแสนเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปคูณกับ 200,000 นะครับไม่จัดไปครับผมต้นทุนอยู่ที่ 9.3 เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปบวกกับค่าของ craft ดันนะครับก็คือ 16 gem ต่อ 1 อันนะเท่ากับว่าต้นทุนต่อรอบเนี่ยอยู่ที่ 25.3 นะครับเราก็ตรงนี้เนี่ยแหละไปคูณกับ 500 รอบในคลิปนี้ครับผมเท่ากับว่าต้นทุนโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 12,650 gem นั่นเองนะผู้ชมทีนี้นะมาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับโดยยอดรายได้เนี่ยอยู่ที่ 23,800 เนาะเสร็จแล้วเราก็ต้องมาลบกับภาษี 10% แล้วเราก็จะเหลือเงินอยู่ 21,500 นะครับโดยเราเนี่ยต้องเอาเงินตรงนี้เนี่ยแหละไปลบกับต้นทุนนะครับค่า dungeon ก็คือ 12650 ที่คิดได้เมื่อกี้นะครับเท่ากับว่าเราจะเหลือกำไรเน็ตๆเลยเนี่ยอยู่ที่ 8,851 gem นั่นเองนะผู้ชมซึ่งต้องย้ำไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้พวกหินเจาะหรือว่าพวกมอไซค์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะเอาง่ายๆคือของ rare เนี่ยไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดัน 85 จำนวน 500 รอบนั่นเองนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม